ประเด็นที่ผมคาใจเป็นอันดับต้นๆเลยก็คือการตก คืออย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเป็นการที่คุณแตงโม ไปเกาะ ขาหรือเกาะอะไรก็ตามแต่แล้วก็ไปถ่ายเบาอย่างที่เรา ได้ยินเขาเล่า มันก็เกิดคำถามไงครับว่าตอนนั้นเรือวิ่งอยู่ใช่ไหมคุณแซนก็บอกว่าวิ่งอยู่แม้ว่าจะวิ่งไม่ได้เร็วก็เถอะแต่ก็วิ่งอยู่ เพราะฉะนั้นในจังหวะที่คุณแตงโมหลุดออกไปเนี่ย มันเป็นไปได้หรือ ที่คุณแตงโมจะยังมาเกาะ เรือ ตามข้อมูลที่คุณปอได้เล่าว่าคุณแซนได้เล่า เพราะตอนแรกคุณปอได้ให้สัมภาษณ์ก่อนใช่ไหมครับว่าเรื่องมันเกิดขึ้นยังไงคุณแซนเห็นอะไร เพราะฉะนั้นถามว่าถ้าเรามาประมวลกันว่าเฮ้ยเขาหลุดออกไปเนี่ย
ผมถามว่าตัวผมเองอ่ะผมไม่เห็นว่าเขาไปนั่งอยู่ตรงไหน คือเขาเดินผ่านไปตัวผมอ่ะผมอยู่หน้าเรือ แต่สิ่งที่ผมได้รับ ฟังมา จากชื่อคุณแซนนะครับคุณแซนเนี่ยนั่งอยู่ท้ายเรือ คุณแซนเนี่ย ก็ได้ให้ข้อมูลว่าคุณโมอ่ะ จับขาคุณแซนเพราะคุณแซนนั่งที่ท้ายเรือแล้วยืดขาออก คุณโมอ่ะ จับขาคุณแซนไว้ แล้วคุณโมอ่ะ นั่งปัสสาวะ นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ผมได้ข้อมูลจากคุณแซน หลังจากนั้นน่ะตอนที่คุณแซน คุณโมลุกขึ้นมาเนี่ย เสื้อเปียกน้ำ แล้วก็จังหวะนั้นน่ะคุณแซนก็มีการเหมือน จังหวะน่าจะเป็นเหมือนโดนคลื่นนะครับทำให้จังหวะนั้นพลัดตก แต่ตอนที่ตกไม่ใช่ตกแล้วหายเลย คุณแซนบอกว่า ตกเสร็จแล้วเหมือนคุณโมพยายามจับ ด้านข้างเรือ แล้วก็ตกลงไป
เขาจะยังมีความสามารถที่จะเกาะเรือได้ตามที่มีการบอกเล่าในตอนแรกอีกไหมครับ คำถามที่ผมแล้วก็สิ่งที่ผมสงสัยเป็นอันดับต่อมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับใบพัดเรือครับ คือใบพัดเรือเนี่ย ที่ใช้เนี่ยเป็นใบพัดรุ่นแบบไหนครับคือเป็นรุ่นใหม่หรือเปล่าที่เมื่อกระทบอะไรสักอย่างแล้วจะหยุดโดยอัตโนมัติ ถ้าเป็นรุ่นแบบนั้นเนี่ย แล้วถ้าเกิดมากระทบคุณแตงโม มันก็ต้องหยุดใช่ไหมครับ แล้วเรือก็จะต้องไม่ได้เคลื่อนไปข้างหน้า การหาจุดตกของคุณแตงโมก็ไม่น่าจะมีปัญหาไงครับ แต่ ถ้ามันเป็นใบพัด รุ่นเก่าๆที่ไม่ได้มีระบบหยุดอัตโนมัติแบบนั้น บาดแผลที่เกิดกับขาของคุณแตงโมหรือส่วนไหนก็ตามที่ไปโดนเนี่ย มันก็ไม่น่าจะเป็น รอย ที่รอยตรงๆแบบสะอาดสะอาดใช่ไหมครับ มันน่าจะเวอะหวะด้วยซ้ำไปอะครับคิดถึงใบพัดสิครับมันไม่ใช่มีใบเดียวนะครับ แล้วหมุนด้วยความเร็ว ถ้ามันไม่หยุดมันก็ต้องเวอะใช่ไหมครับ อันนี้เป็นประเด็นของการที่ถ้าตกไปตามที่ว่าจริงๆแล้วทำไมถึง มีสภาพอย่างนั้นแล้วทำไมถึงหาจุดตกลำบาก ประเด็นที่สอง ถ้าดูตามภาพจำลองที่มีการแสดงในรายการโหนกระแสเนี่ยก็จะเห็นว่าคุณจ๊อบเนี่ย นั่งอยู่ ในจุดที่ถ้าแค่มองไปทางซ้ายมือนิดนึงก็จะเห็น คุณแตงโมนั่งยองๆถ่ายเบา ตามที่คุณแซนเล่า มันเป็นไปได้เหรอครับ คืออย่าลืมนะครับ คุณแตงโมสวยมาทั้งคืน แล้วอยู่ดีก็จะไป ยองๆแบบนั้นในขณะซึ่ง ถ้ามองจากมุมของคุณแตงโมมองจากมุมของคุณแตงโมไปทางขวานิดนึงก็น่าจะเห็นคุณจ๊อบอยู่อะครับ คือถามจริงๆครับ มันเป็นไปได้เหรอครับที่ คุณแตงโมจะทำแบบนั้นในสถานการณ์อย่างนั้น เรือก็ไม่ได้ใหญ่ๆนะครับมันก็มีเนื้อที่อยู่แค่นั้นนะครับ นี่จุดที่น่าสงสัยอีกอย่างหนึ่งก็คือตามคำบอกเล่าของแต่ละคนเนี่ยคุณแตงโมเดินผ่านคุณปอไปคุณปอบอกคุณแตงโมตัวเล็ก เลยไม่ทันได้มองว่าไปไหนอย่างไร คุณกติกก็มองวิวอยู่กำลังมองไปข้างหน้า ก็เลยไม่เห็น คุณเบิร์ด ก็มองไปข้างหน้าอยู่ ไม่เห็นเหมือนกัน ส่วนคุณจ๊อบ นั่งอยู่ตรงจุดนั้นน่ะ ตามที่เห็นในภาพจำลอง บอกว่า เห็นเดินผ่านแต่ไม่รู้ทำอะไร เฮ้ยตามธรรมชาติของคนนะครับอยู่ในพื้นที่จำกัดกันแบบนั้นเนี่ย คนคนหนึ่งเดินผ่านไป ไปทำอะไรสักอย่าง ในมุมซ้ายมือของตัวเองเยื้องๆหน่อยนะครับ ประมาณไม่เกิน 2-3 เมตรเนี่ยเราก็ไม่รู้จริงๆหรอกครับ ถ้าเป็นไปตามที่เขาเล่า อ่ะแล้วอย่าลืมนะครับ ช่วงเวลาหลังจากที่มีการถ่ายรูปครั้งสุดท้ายก็คือคุณโมถ่ายรูปคุณกติกครั้งสุดท้ายเนี่ยกว่าจะไปถึงเวลาที่มีการกล่าวอ้างว่าคุณแตงโม ตกเรือ อันนั้นยังนับไม่ได้ด้วยซ้ำไปครับต้องไปนับจริงๆก็คือเวลาที่มีการ ส่งข้อมูลหรือส่งไลน์หรือส่งข้อความไปหาคนอื่นๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันก็ผ่านไปนานแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจากรูปสุดท้ายซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดคือประมาณ สี่ทุ่ม 15 ไปจนถึงใครจะไปรู้อาจจะไปถึงใกล้ๆ 5 ทุ่มด้วยซ้ำไป มันก็มีเวลาผ่านไปมากกว่า20นาทีนะครับ อ่ะลุก ถ้าอย่างต่ำสุดก็20นาทีอาจจะมากกว่านั้นด้วยซ้ำไป อ่ะถ้าฟังแว็บแรกมันก็อาจจะดูเป็นช่วงเวลาที่ไม่นานเท่าไหร่ แต่ลองคิดถึงแมตช์การชกมวยนะครับ ยกหนึ่งก็แค่3นาที ในช่วงเวลา20นาทีเนี่ยสามารถที่จะมีช่วงเวลาที่จะยัด แมตช์การชกมวยเข้าไปเนี่ยได้หลายยกเลยนะครับบวกกับช่วงพักเวลาด้วยนะครับ ระหว่างยกอะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามองช่วงระยะเวลาที่เราไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เอาเข้าจริงๆนะครับ มันสามารถเกิดอะไรได้หลายอย่างเลยล่ะครับ จากดีๆกันเนี่ยพูดกันไม่กี่คำก็สามารถทะเลาะกันได้แล้วใช่ไหมครับจากที่ทะเลาะกันไม่กี่คำก็สามารถที่จะเกิดความรุนแรงได้ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาแค่ 20-30 นาทีเนี่ย นั่นคือช่วงเวลาที่ไม่มีใครทราบนะครับว่า มีอะไรเกิดขึ้นจริงๆและประเด็นที่ แต่ละคนแยกย้ายกัน ที่บอกว่ากลับบ้านคิดถึงลูกไปโน่นไปนี่เนี่ย มันก็ยังไม่เคลียร์ครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย ที่ ไปกันที่หายกันไปเนี่ยไปทำอะไร ไปปรึกษาหารืออะไรกันหรือเปล่า ไปเตรียมกันหรือเปล่า อันนี้ไม่มีใครบอกได้ครับ แต่ที่แน่ๆคือตั้งแต่คุณแตงโมตกเรือเนี่ยพฤติกรรมของคน ที่อยู่บนเรือ ทั้งหมดมีพิรุธเพียบเลยครับ หนีกลับก่อน ไม่โผล่มาหาเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นระยะเวลานาน อะไรทำนองนี้อะครับ แล้วการที่คุณกติกไม่โทรหา คุณแม่คุณแตงโม ตั้งแต่ตอนที่รู้ว่าคุณแตงโมหายไปจากเรือ แล้วก็ผ่านไปเป็นวันก็ไม่โทรหาอันนี้มันก็ผิดสังเกตครับ ที่บอกว่าตอนแรกไม่นึกถึงเลยมันก็แปลกครับเพราะคุณนึกถึงพ่อเขาได้แต่ไม่นึกถึงแม่เนี่ยนะคือพ่อที่เสียชีวิตไปแล้วคุณนึกถึงแต่คุณไม่นึกถึงคุณแม่ที่ยังมีชีวิตอยู่ แต่คุณก็บอกว่าเพราะแม่ไม่ใช่นักประดาน้ำเอ้าแล้วตกลงคุณนึกถึงหรือไม่ได้นึกถึงกันแน่ล่ะครับ เนี่ยผมยังงงอยู่ก็ฟังอยู่เหมือนกับทุกคนนะครับ ทีนี้ในประเด็นที่ว่ามันเป็นงานเอ็นหรือเปล่า คืออ่ะตรงจุดนี้เนี่ย ผมก็จะยังพักไว้ก่อนนะครับไม่ได้บอกว่าตัดนะครับคือบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยพอไปเห็น แชทระหว่างคุณแตงโมคุณกติกแล้วก็แชทระหว่างคุณกติกกับคุณปอเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยประเด็นเรื่องงานเอ็นตัดไม่ได้แล้ว ผมยังไม่มองแบบนั้นนะครับ เพราะว่าสมมตินะครับสมมติว่าจะชวนคุณแตงโมไปงานเอ็นจริงๆชวนตรงๆคุณแตงโมก็คงไม่ยอมไปอยู่แล้วจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากคิดจะชวนก็จำเป็นต้องชวนในลักษณะการชวนที่เราเห็นในแชทระหว่างคุณกติกกับคุณแตงโมอะครับมันก็ต้องชวนแบบนั้นนะครับ แต่ในมุมกลับกันไอ้แชทระหว่างคุณกติกกับคุณปอเนี่ย สำหรับผมมันยังไม่สามารถยืนยันได้ครับว่ามันเป็นการชวนกันแบบเพื่อนชวนเพื่อนเฉยๆเพราะถ้าคิดในแง่ร้ายที่สุดเลยนะครับ การสนทนาหรือการแชทระหว่างคุณกติกกับคุณปอเนี่ย ก็อาจจะเป็นการเตรียมกันล่วงหน้าก็ได้ เพื่อให้คนที่เขาตั้งใจจะชวน ไม่เอะใจ หรือพูดง่ายๆคือตายใจก็ได้ครับว่ามันเป็นการเที่ยวแบบปกตินะอะไรอย่างเงี้ย เพราะอย่าลืมนะครับ ใครจะไปรู้ถ้าเขาถามซักไซมากมายถ้าคุณกติกได้เตรียมกับคุณปอไว้ล่วงหน้าคือมีการสนทนาแชทแบบนี้มันก็จะทำให้คุณโมสบายใจใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือ ตอนนี้ผมจะยังไม่สาวเรื่องว่ามันเป็นงานเอ็นหรือไม่อย่างไร ไว้ก่อน คือตอนนี้พักเรื่องงานเอ็นไว้ก่อนนะครับพักเรื่องประเด็นงานเอ็นไว้ก่อนแต่ว่า ไม่ใช่ตัดนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ใครจะไปรู้อาจจะเตรียมเงินก็ได้ เพราะฉะนั้นในประเด็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องที่คุณโมเสียชีวิตเนี่ย ผมว่ามันยังมีเรื่องที่คลุมเครืออยู่เยอะมากๆเลยครับ แล้วที่วันนี้ผมได้ดูการแถลงข่าวของทางตำรวจเนี่ยผมก็สงสัยอยู่อย่างนะครับว่าเนี่ยมันผ่านไปตั้งหลายวันและหลายๆประเด็นที่คนคุยกันมันก็เกี่ยวข้องกับเรือแล้วก็ใบพัด ทำไมคุณตำรวจถึงไม่เอาผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรือ โดยเฉพาะผู้เชี่ยวชาญเรื่องเรือ speedboat เนี่ยมาร่วมแถลงข่าวด้วยครับ นักข่าวเขาจะได้ถามหลายๆประเด็นที่ข้องใจกันอยู่อันนี้ผมก็สงสัยครับ